สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม
หยุด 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 หยุดใช้ หยุดปลูก หยุดเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค จะมีโทษตามกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช้
ไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรค
เยี่ยมเลยครับ หากพบเห็นมันสำปะหลังแสดงอาการเป็นโรค ให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านทันที
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของเกษตรกรคนเก่งที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะแต่เดิมเนี่ยเป็นเกษตรกรชาวสวนผลไม้แต่ว่าประสบกับปัญหาขาดทุนเป็นหนี้เป็นสินนะคะก็เลยหันนำเอาแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้มีการปลูกเห็ดมากมายหลายชนิดนะคะซึ่งแน่นอนค่ะเขาประสบความสำเร็จจนวันนี้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านการเพาะเห็ดเศรษฐกิจแบบครบวงจรเขาดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขแต่สุขแค่ไหนอย่างไรไปติดตามชมได้ในช่วงนี้ค่ะ
อดีตชาวสวนผลไม้ ผู้ยึดมั่นเดินตามรอยศาสตร์พระราชา จนกลายเป็นเจ้าของฟาร์มเห็ดที่เป็นแหล่งเรียนรู้การเพาะเห็ดเศรษฐกิจครบวงจรที่สำคัญแห่งอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี
เมื่อ30 ปีผ่านมาช่วงนั้นผลไม้เป็นดอกพอเป็นดอกก็หมดน้ำไม่มีน้ำให้พอมีผลผลิตออกราคาก็ถูกขายก็ยากตอนนั้นชีวิตรู้สึกว่ามันก็ละเล่ลำบากมากครับถ้ามีอาชีพอะไรรองรับเราคงจะเอาสวนไปเป็นตัวสำรองไว้ก่อนแล้วเราก็คอยหาอาชีพมาเสริมขึ้นดีได้โอกาสทางศูนย์ศึกษาพัฒนาของอ่าวงูเบงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขาได้เปิดอบรมเขามีอาชีพหลายหลายอย่างเนี่ยแล้วแต่ใครจะไปเลือกเอาผมคิดดูว่า เห็ดมันยังไม่มีใครทำอ่ะแล้วก็เป็นใช้เนื้อที่ไม่กว้างไม่มากนัก มันจะอยู่อาศัยตามลมใต้สวนเราได้อะไรได้เงี้ยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คนในครัวเรือนของเราก็ทำได้
ด้วยความขยันใฝ่รู้ อดทนและไม่ย่อท้อ ประกอบกับความเชื่อมั่นและศรัทธาในแนวพระราชดำริ คุณวีระใช้เวลาเรียนรู้ฝึกฝนลองผิดลองถูกจนประสบความสำเร็จ
ขั้นแรกก็ทำเห็ดนางฟ้าพอไปอบรมกลับมาแล้วก็ มาลองผิดลองถูกที่แรกก็เริ่มซื้อก่อนเขามาเลี้ยงก่อนแล้วก็ ขอ คำแนะนำจากคนที่เขาทำก่อนขายให้เอามาเลี้ยงแค่1,000 กว่าก้อนมันก็ได้มีกำไรดีช่วงนั้นก็ก้อนเห็ดก็อย่างเงี้ยก้อนละ3 บาทเราขายได้ถึง 7,000 บาทตอนนั้นรู้สึกว่ามันมีกำไรดี
ปัจจุบัน พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นโรงเพาะเห็ดและผลิตเห็ดเศรษฐกิจครบวงจร และกลายเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ชุมชนในพื้นที่ และประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน จนปัจจุบันมีชุมชนเข้าร่วมเป็นสมาชิกกว่า 27 คน
ก็สอนเกษตรกรหรือตำบลใกล้เคียงเขาจะให้ผมไปช่วยสอนช่วยฝึกอบรมสอนอาชีพให้เขาตอนแรกก็เราจะเอาขี้เลื่อยมากองวางไว้ก่อนขี้เลื่อย100 กิโลเราจะใส่ลำประมาณ5 กิโลแล้วดีเกลือจะ1 ขีดแล้วก็เป็น ปูนขาวกิโลหนึ่งแล้วก็น้ำหมักชีวภาพพอเอามาเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราใส่ถุงเสร็จแล้วเราเข้าเตานึ่งพอเข้าเตานึ่งไปประมาณ4 ชั่วโมงแล้วเราก็ออกทิ้งไว้คืนนึงให้เขาเย็นแล้วเราค่อยหยอดเชื้อแล้วหยอดเชื้อเสร็จเราจะตั้งทิ้งไว้งี้1 เดือนจนกว่าเชื้อเต็มถุงเราจะเอาเข้าโรงเพาะดอกเลย อยู่ในโรงเรือนที่เลี้ยงดอกก็ เป็นเห็ดนางฟ้าก็3 เดือนจะหมดอายุของเขา เราจะเก็บได้ทุกวัน ถ้าเห็ดหลินจือก็รอบเดียว ชุดเดียวจบ3 เดือนจบเลย
ก่อนผมทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วทีนี้ก็ค่าครองชีพอะไรมันก็สูง รายได้ก็น้อย ผมก็เลยกลับมาอยู่บ้านที่จันทบุรีมาทำสวนนะครับ ผลผลิตตอนนั้นก็ราคาถูกตกต่ำมาก ตอนนี้ เรามีอาชีพเสริม แล้วก็รายได้ดีกว่า ผมจะเน้นในการเปิดดอกขายเองด้วย แล้วก็ขายก้อนเห็ดที่สำเร็จรูปส่งด้วยนะครับ
ตอนนี้เหมือนเป็นอาชีพหลักเลยค่ะ จากเมื่อก่อนเป็นอาชีพเสริม คือมั่นคงมากเลยค่ะ แล้วก็เราสามารถ มีลูกค้ามาติดต่อซื้อก้อนเห็ดดอกเห็ดกับเราตลอดเลยค่ะ ตอนนี้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ
เห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ยรายได้ประจำวันถ้าเป็นเห็ดหลินจือเราจะเป็นเหมือนเป็นเงินก้อนเป็นเงินเก็บได้
เหนือสิ่งอื่นใดคือความสุขที่มาจากการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
ที่ทำอยู่กับที่ศูนย์ทางศูนย์คุ้งกระเบนอ่ะเหมือนยังอยู่ใกล้พระองค์ท่านนะถึงว่าตัวพระองค์ท่านอยู่จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ก็เหมือน ทำงานอยู่บ้านนี่ก็ทำเพื่อถวายพระองค์ท่านอยู่ตลอดนักเรียนนักศึกษานักคนที่จะมาอบรมมาอะไรมาสอนและถวายเป็นราชกุศลให้แก่พระองค์ท่านอยู่ตลอด ผมเองก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดี มากที่สุดเลยครับที่พระองค์ท่านได้สืบสานต่อจาก ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วตัวผมเองก็จะทำตามในหลวงรัชกาลที่ 10 แล้วจะสอนลูกหลานต่อไป
ต้องบอกว่าเห็นแบบนี้นะคะคำว่าพออยู่พอกินพอเพียงเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกอาชีพจริงๆ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่ว่าในเรื่องของเกษตรกรแต่ว่าเราทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ได้แล้วเพียงแค่นี้จะมีรอยยิ้มมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามตัวอย่างดีๆของเกษตรกรคนเก่งได้ทั่วประเทศไทยนะคะในรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์ 6 โมงเช้าทางช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุกกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คราวนี้เนื่องจากว่าพื้นที่เดิมนะครับมีเจ้าของอยู่ก็คือกรมประมง แต่ว่าการบริหารจัดการน้ำอาจจะไม่สัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลเองก็ได้มอบหมายให้กนชและกนชก็มอบหมายให้ทางสทนชมาเป็นเจ้าภาพหลัก ร่วมกับทางจังหวัดในการที่จะจัดทำแผนหลักในการพัฒนาและฟื้นฟูหนองหานนะครับ หลังจากที่ได้มีการศึกษามาเป็นเวลาประมาณสัก1ปีนะครับทางสทนชเองก็ได้เสนอกรรมการน้ำแห่งชาติ และเสนอครม.นะครับออกมาเป็นแผนหลักมี 12 หน่วยงาน วงเงินกรอบวงเงิน ในเวลาดำเนินการประมาณ10 ปีนะครับประมาณสัก 7,000 กว่าล้านบาท แต่อย่างไรก็ตามนะการทำงานครั้งนี้ประกอบด้วยหลายหน่วยงาน 12 หน่วยงานที่ว่าเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 63 แล้ว แล้วปี 64 ก็จะเริ่มดำเนินการต่อไปในขณะนี้เองจะเห็นว่าปัญหาหลักๆได้แก่คุณภาพน้ำ มีปัญหาอยู่เพราะว่าชุมชนโดยรอบเนี่ยนะครับปล่อยของเสียมาเพราะฉะนั้นอบจ.หรือทางด้านอจน.เองที่ดูแลเรื่องของการจัดการน้ำเสียก็จะมาดูแลตรงนี้อยู่นะครับ